สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ วันนี้พาหลานไอด้านะครับ มาอ้อนคุณป้านะครับ คุณป้าทองเงิน นี่เอาจะไปไหนน้องไอด้าจะไปเหยียบหญ้าคุณป้าเล่นทำไม กวนอีกแล้วกวนแล้วไปไหนอีกแล้ว คุณป้ายอมนะครับ ยอมน้องไอด้า ไปไหนอีกแล้วนะครับ มาดามามา ปะปะ กินต้นไผ่ครับ กินต้นไผ่น้องไอด้า น้องจะเป็น น้องนำโชคนะครับหนูมองมอง <laughs> อ่าไปไหนเนี่ยถอยถอยได้ถอย อ่า มามา มามา มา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  ไปไหนเนี่ย โอ้ย ไปไหนล่ะ เออ ถอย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 ไปไม่ได้ไปไม่ได้ มากินยาเลย ถอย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  ถอยมานี่มานี่มานี่ลาเอ้ย มานี่มานี่ กินอะไรเนี่ยกินขยะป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 ะลาปะ ปะขยะเนี่ยถนัดเลยเนี่ยดูปะ ปะ ปะเนี่ย นี่ดูครับปะ ปะเลยปะปะมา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  ถนัดเลยครับขยะ มามา เนี่ย มามามาไปไหนมามามาได้มามา มาได้มามาได้มามามา มาได้มา มาได้มา มา มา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 ตัวมา เอาคุณป้าเร็ว หาคุณป้าแล้วนะครับ วนไปวนมา เอามา เป็นไรเป็นไรได้เลย <laughs> เป็นไรเป็นไรเนี่ยเป็นไรป้ากับหลานเป็นไรสงสัยเจอเพื่อนๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ่า เอาเอา ชวนชวนคุณป้าเล่นนะน้องอะไร อ่าไปไหนนั่น <laughs> ชวนคุณป้าเล่นแล้ว คุณป้าไม่กินเลยนะครับเห็นน้องไอ้ด้ามาเล่นด้วยไม่ ไม่กินหญ้าเลย ปกติจะไม่เหลือ อ้าว นะ <laughs> ไม่เป็นไร ได้ ได้ยินเพื่อนร้องฝั่งโน้นนะครับ แต่แต่ไม่กล้าไปนะครับไม่กล้าไป เพราะว่า ห่วงคุณยายนะครับ ได้แต่อ้อนนะครับอ้อน ได้ยินเสียงเพื่อนๆร้องฟังโน้นนะครับ นะไปไหนน่ะถอย <laughs> นี่เลย ไปไม่ได้นั่นน่ะ ถอยได้ถอย นะ ไปไหนถอยถอย ไปเหยียบหญ้าคุณป้าทำไม มั่วแล้วน้องไอ้ด้ามั่วแล้วครับ มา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  มามาได้มาถอยมา ไปนั่นมานี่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  ปะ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 มานี่เลย มานี่ ปะ ให้กินใบไผ่แล้ว บนสุบน ลูกเออกินใบไผ่นี่แหละ ไม่เอาไม่เอาปะเอาต้นกล้วย <laughs> เออกินนี่มา ดูดูลูกตาดูลูกตาอยากไปเล่น เอ๊ะ แต่แต่ไปไม่ได้นะครับยังยังห่วงคุณ ป้าทองเงิน อ่าแล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้วชวนแล้ว นี่เอาแล้วครับ อ่อนแล้ว นู่นคุณแม่คุณแม่น้องไอด้านะครับ ก็โยกฝั่ง ว่าช่วงเย็นๆนะครับ จะมี ชาวช้างนะครับพาน้องช้างเดินออกกำลังกายนะครับ นอน พาเดินเล่นนะครับ นี่น้องไอด้าก็อ้อนอยู่กับคุณป้า คุณป้าไม่กินหญ้าเลยนะครับไม่กินหญ้าเลย เห็นน้องไอด้ามาเล่นด้วย อ๋อน้องไอด้ากุ ดามานี่เร็วไปไหน ดามา <laughs> มามามา อี เป็นไรเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและกดติดตามให้ช่อง พังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ ดามา อ้าวเหยียบหญ้าหมดแล้วจะกินหรือเปล่าเนาะดู เอาเอาดูดูดูกวนคุณป้าเอากวนมามา กวนคุณป้าแล้ว ความน่ารัก ป้ากับหลานครับ อยากไปนะครับแต่ไปไม่ได้ <laughs> ดูดู คุณป้าก็ยอมทุกอย่างนะ เฮ้ยล่ะถอยไปนั่น ถอย ดามานี่เร็วไปนั่น ดา อ่ามามาดามา เรามามา มา เออ อ่า เออคุณป้าคุณป้าก็จะเล่นด้วยนะครับเอาละเอาละคุณป้าบอกว่ามีอะไรเหรอมีอะไรเหรอ น้องไอด้าเป็นไรเหรอมามาแล้วมา <laughs> ดูดูลูกตา มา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 นี่ เอออยู่นี่แหละเออให้คุณป้า เอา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 จะทำอะไรกันเอาเอา มามามา <laughs> คุณป้า มา คุณป้าจับไว้เลยนะครับคุณป้าจับไว้เลย เออ ป้าทำอะไรน่ะ มามาแล้วมา เอาเงิน มาแล้วมา ทองเงินเลยทองเงิน อ่า ดาเป็นไร เฮียเฮีย มันมันได้ปะเร็วไปเลยไป มามา เล่นเล่นเหยียบหญ้าหมดแล้วมามานี่มานี่มาไปไป เดี๋ยว มามามา มามา ขอเงิน เงินเลย เออเออ เออ เป็นไรเป็นไรเป็นไรไปไปมาแล้ว เอ้ยบ๊ายบาย เฮ้ย ไปแล้วมา อ่าคุณป้าเล่นแล้วครับ ป้าทองเงินนะครับป้าทองเงินอยากมา มามา ป้าทองเงินอยากมาแล้ว ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับอย่าฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้น้องไอด้าด้วยนะครับนี่ถือตะขอมาให้ด้วยนะครับ นี่เก่งมากๆเลยนะครับมามา เอามาให้เลย ครับสวัสดีครับ